สวัสดีค่ะ ปรายาคมศิลป์ค่ะ อดีตนะคะ มีฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเต็มเต็มบนใบหน้าเลยค่ะ เกิดจากการที่ว่าเราท้องแล้วก็คลอดน้องมา แล้วฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจางลงเลยค่ะ เลยตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ครีมต่างๆเนี่ยที่ขายตามท้องตลาดเราก็ใช้หมด แต่มันก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่พอเรามารู้จักกับผลิตภัณฑ์ Pollenna จาก brand ambassador คือคุณออนอนงปัญญาวงศ์ เราโดยส่วนตัวนะคะ เราก็ประทับใจคุณออนอนงอยู่แล้ว ซึ่งเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ แล้วก็ดีกรีถึงนางสาวไทยทำให้เรามีความมั่นใจ เราก็เลยตัดสินใจทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ Pollenna ตัวนี้นะคะ ก็คือ Renew Facial Cream ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้สกัดจากละอองเกสรดอกไม้ ซึ่งเป็นธรรมชาติมากนะคะ พอเรามาทดลองใช้กับตัวเองปุ๊บ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะคะ แล้วความ ประทับใจที่สำคัญก็คือ ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยค่อยๆจางลงจางลงทำให้เรามั่นใจขึ้น น้องวาวาตัวนี้อะไรคะ Pollenna
ลีน่า
แม่สวยไหมคะ สวย หอมแก้มหน่อยค่ะ อือหือเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตในครอบครัวก็มีความสุขขึ้นนะคะ ไปไหนมาไหนเวลาเราแต่งหน้าก็ทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสแบบชุ่มชื้นมากค่ะ ขอบคุณ Pollenna ค่ะ